ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอมีความหมายมากเพียงใด ถึงต้องเจ็บ สักเท่า
ใช่แล้วโอเค อ๋อ โอ้ตายตาย ตายแล้ว พี่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาที่พี่ทำงานอยู่เนี่ยห้ามมีใครมารบกวนพี่เด็ดขาดดูสิดูสมาธิพี่แตกกระเจิงไปหมดแล้วพี่ทำงานต่อไม่ได้แล้ว
แต่ว่าพรเนี่ยมีเรื่องที่ต้องพูดกับพี่ไม่งั้นคืนนี้พรนอนไม่หลับแน่ๆค่ะ
เรื่องอะไรอีก ถ้าเป็นเรื่องของประนอมแล้วก็ เธอน่าจะหมดห่วงได้แล้วนะ วันนี้ประนอมทำงานใช้ได้เลยนะ
ไม่ใช่ใช้ได้นะคะแต่ประนอมเนี่ยทำงานได้ดีเลยทีเดียว
ทำงานดีก็มีปัญหาอีกเนี่ยนะ โอ้
พี่ไม่แปลกใจเลยไงคะ ว่าเด็กบ้านนอกจบม.6 อย่างประนอมจะทำอาหารฝรั่งได้ดีขนาดนี้ แล้วยังจะเรื่องออกเสียงภาษาอังกฤษได้ชัดเป๊ะ นี่ถ้าไม่ใช่เด็กอินเตอร์นะคะคงไม่ออกเสียงสตรอเบอรี่ว่าสตรอเบอรี่หรอกค่ะ แล้วไหนจะ appetizer fillet steak soup
น้องคะ ประนอมเคยบอกน้องแล้วใช่ไหมว่าประนอมเคยทำงานอยู่บ้านฝรั่ง แล้วขอร้องเลย อย่าเอาพื้นฐานการศึกษาของคนมาเป็นเครื่องวัดความสามารถ ถึงประนอมจะไม่ได้เรียนสูงแต่ประนอมเป็นเด็กใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ก็เลยได้ทำงานดีอย่างที่เห็นไง ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่ง ประนอมถูกฝึกอบรมมาอย่างดีจากใคร อาจารย์ดาวเรือง
แต่ถึงยังไงเนี่ยพรก็ยังรู้สึกทำแม่งทำแม่งอยู่ดีถ้าเกิดว่าประนอมเนี่ยเป็นคนเก่งทำงานดีมีความสามารถนะทำไมไม่ไปทำงานที่อื่นมาทำงานที่บ้านเราเป็นแม่บ้านทำไม พรคิดว่าการที่ประนอมเข้ามาทำงานที่บ้านเรา ต้องมีจุดมุ่งหมายอะไรแอบแฝงแน่ๆ
พูดจบหรือยัง ถ้าจบแล้ว โอ้ หมดกระเจิงหมด กลับมากลับ
คุณน้ำมนต์จะเรียกใช้อะไรนอมเหรอคะ
อุ๊ยน้ำมนต์ไม่ได้จะใช้อะไรหรอกค่ะพี่นอม น้ำมนต์แค่เอาหนังสือมาให้ นี่ค่ะ รายการอาหารพี่นอมน่าจะคิดล่วงหน้าได้เป็นเดือนเลยนะคะ จริงๆบ้านเราไม่ได้เรื่องมากเรื่องกินนักหรอกค่ะ ก็จะมีแต่คุณแม่ที่ทานมังทุกวันพุธ
มังอะไรนะคะ
มังสวิรัติไงคะ เออคือคุณแม่จะงดทานเนื้อสัตว์ทุกวันพระแล้วก็วันเกิดนะคะ
อ๋อ vegetarian
คะ
อ๋อ ทุกวันพุธและวันพระใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่วนหน้าที่อื่นๆในบ้านเนี่ยทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ พี่นอมคะ พี่นอมมีอำนาจดูแลควบคุมทุกอย่างแทนนภร ทำไมพี่นอมไม่ใช้อำนาจที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ล่ะคะ
นอมคงต้องรู้จักคนที่อยู่ใต้อำนาจของนอมก่อนนะสิคะ นอมถึงจะรู้ว่า นอมควรจะใช้อำนาจกับใครยังไงแค่ไหน ดูเหมือนว่าทุกคนจะหายดีกันแล้วนะคะ ถ้าหายดีกันแล้วก็ช่วยกลับไปทำงานของตัวเองด้วยค่ะ
ฉันยังตัวลุมๆอยู่เลยคงทำงานไม่ไหวหรอก โอ๊ย ฉันก็เจ็บคออ่ะ สงสัยต้องพักอีกสัก 3-4 วันแล้วนะ
เนี่ยท่านนะก็ปวดหัวตุ๊บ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 เลยอ่ะยังไม่หายดีเลยเนี่ยสงสัยคงต้องลาไปหาหมอแล้วล่ะ
เฮ้ยนี่แต่ส่วนฉันเนี่ยสบายดีแต่ว่าฉันขอลานะวันนี้ฉันไปเยี่ยมแม่ถ้าไปอาทิตย์หน้าฉันกลัวไปส่งแชร์ให้แม่ไม่ทันอ่ะ
ไป
ทำงานไม่ไหวก็ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทำงานคนเดียวเองก็ได้ แต่ขอให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะว่าฉันรับปากกับคุณพรพันธ์ไว้แล้วว่าฉันจะไม่ให้เกิดอะไรผิดพลาดอีกถ้าหากมีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วก็ให้คุณพรพันธ์หักเงินเดือนทุกคนได้เลย
หักเงินเดือนทุกคน
ใช่หักเงินเดือนทุกคนเพราะว่าทุกคนมีส่วนรับผิดชอบไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว เงินเดือนของพี่กัญญากับของพี่สายใจจะโดนหัก 20% คิดเป็นเงินก็ 1,600 บาทของป้าลำไพก็จะโดนหัก 2,000 บาท 2,000 แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะทำงานให้ดีที่สุดจะพยายามให้ทุกคนโดนหักเงินเดือนน้อยที่สุด ใครอยากจะหยุดงานกี่วันก็หยุดไปเลยนะคะตามสบายเลยค่ะ
ป้ารู้สึกสบายดีขึ้นแล้วนี่จับตัวดูสิเห็นไหมไม่ร้อนเลยโอ้ยป้าอย่าทำงานป้าไปทำงานดีกว่าเนาะโอ้ย
ฉันก็ยังพอทำงานได้
เก็บที่นอนก่อนนะฉันไปเก็บที่นอน
โอ้ยโล่งโล่งโอ้ยสมองมันโล่งเลยหายปวดหัวแล้วจ้าเดี๋ยวฉันไปรีดผ้าก่อนนะ ไปรีบไปแล้ว
พี่ดำเกิง จะลาไปเยี่ยมแม่วันนี้ก็ได้นะคะ แต่เมื่อเดือนที่แล้วพี่ดำเกิงก็เพิ่งลาไปตั้ง1 อาทิตย์แต่ถ้าหากพี่ดำเกิงจะลาอีกฉันจะได้ไปเรียนคุณพรพันธ์ให้ แล้วลาคราวนี้จะเอารถที่นี่ไปใช้หรือเปล่าคะฉันจะได้เรียนคุณพรพันธ์ถูกเธอจะได้รู้ว่าค่าน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วเป็นเพราะใคร
เฮ้ย ใครมา เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะ
ป้าจะล้างจานโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยทำไมจานมันเยอะอย่างนี้ป้าล้างโอ้ย
ใครมาเหรอคะพี่ดำเกิง
อ๋ออาจารย์ดาวเรืองมาจ้ะ
อ๋ออาจารย์ดาวเรือง อาจารย์ดาวเรือง
อุ้ยนี่ คุณแม่บ้านนี่ คุณแม่บ้านนี่ฉันจะไม่ไปหาแม่แล้วนะแล้วคุณแม่บ้านอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะที่ฉันเอารถไปใช้อ่ะนะแล้วนี่แล้วฉันทำงานชดเชยให้ปีนี้ทั้งปีแล้วฉันจะไม่หยุดงานเลยนะ ตกลงตามนี้นะ คุณแม่บ้าน ตกลงตามนี้นะ
ตกลงเรื่องอะไร
ตอนนี้ไม่ฟังฉันเลยเหรอก็ตกลงที่ไม่เอาเรื่องฉันไง
อ๋อตกลงก็ตกลงจ้ะ นี่ อาจารย์ดาวเรืองมาทำไมอะคะ
อ๋อคุณมาหาคุณผู้หญิงมั้งแล้วก็มาดูการทำงานของคุณแม่บ้านด้วยแหละ นี่แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฉันจะเรียนอาจารย์ดาวเรืองว่าคุณแม่บ้านทำงานเก่งเป็นที่หนึ่งเลย
อาจารย์ดาวเรืองมาดูฉัน
ของนั้นแหละ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้า คุณพันอ่อนอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
อยู่ครับ
ทุกอย่างมีทางแก้นี่ชมนฉันจะประนอมค่ะประนอมคนสาวจริงๆค่ะ